สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยิ้มมีเรื่องจะมาเล่า คือโทรศัพท์ iPhone 13 อันนี้ โดนขโมยในบริษัทแห่งหนึ่ง คือแล้วพอรู้เรื่องปุ๊บ ก็รีบไปแจ้งความดำเนินคดี ตำรวจก็รับเรื่อง อะไรเสร็จก็คือบอกก่อนว่านี่ไม่ได้โดนแค่คนเดียว โดนทั้งหมด3เครื่อง ใช่กับพี่คนนึงก็เป็นแฟนกัน เขาก็โดน แล้วนี่ก็โดน แล้วคือคนเอาไปน่ะ เอาแต่เครื่องใหม่ๆไป อย่างเราเนี่ย เราเพิ่งใช้แค่3เดือน พี่คนนึงใช้4เดือน พี่คนนึงใช้5เดือน แต่ละเครื่องนี่ไม่ใช่แค่แบบถูกๆอ่ะ ก็แพงอยู่นะ แล้ว พอปุ๊บ เราไปแจ้งความ โอเค เขาก็รับเรื่อง เขาก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวเขาจะหมายศาล ขอดูกล้องของทางบริษัทอะไรอย่างนี้ เราก็โอเค เขาก็สอบสวนเราเรียบร้อย สรุปก็เขาก็ไม่ได้ไปจน คือเรื่องนี้มันตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม จนตอนนี้มันมีนาแล้วอะ <laughs> คือรูปภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดคือหายไปแล้ว แล้วพอวันที่เราโทรศัพท์หายใช่ไหม เราก็ถามทางบริษัทถาม HR ขอดูกล้องหน่อยในห้องตู้ล็อกเกอร์ ห้องที่เก็บกระเป๋าอะไรนั่นน่ะ สรุปเขาบอกว่ากล้องเสีย ใช่ แล้วทีนี้ คือทุกคนอาจจะงงว่า เอ้า ตู้ล็อกเกอร์แล้วหายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือบอกก่อนว่าตั้งแต่แรกเลยที่ไปทำงาน เขาไม่ให้ล็อกตู้ล็อกเกอร์ เพราะว่าพนักงานเนี่ยเยอะ ตู้ล็อกเกอร์มันไม่พอ ก็เลยใช้ตู้หนึ่งเนี่ย 3-4 คนต่อตู้ ใช้ร่วมกันอ่ะ แล้วแบบ ไม่คิดว่าเราจะโดนเหตุการณ์แบบเนี้ย เราไม่คิดว่าตัวเราอาจจะโดน สรุปว่ากล้องเสีย แล้วคือเราอะจับพิรุธได้คนหนึ่ง แต่คือกว่าจะจับพิรุธได้ก็คือ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะ คือเขาออกไปไหนต่อไหนแล้วอะไรเงี้ย คือคนนี้ number one ที่เราสงสัย คือเราก็ไม่อยากปักปำนะด้วยแต่แบบ สงสัยอะ แล้วเขาทำตัวมีพิรุธอะ ซึ่งให้คนอื่นดูก็บอกว่ามีพิรุธ นั่นแหละ แล้วก็ เรา ก็เลย ขอ ข้อมูลจากคนที่รับสมัครงานจาก HR รูปบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปให้ตำรวจว่าตรวจสอบให้หน่อยว่าเคยมีคดีอะไรหรือเปล่า สรุปเขาก็ไม่ได้ดูให้ ไม่ได้มาแจ้งเราไม่ได้ดูให้ แล้วก็ เงียบหายไปเลย แล้วคือคนคนเนี้ยที่เราสงสัยเนี่ย คือเรามีเฟซมีเบอร์มีไลน์ แต่วันที่แบบ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมั้งเดือนที่แล้วเนี่ย คือเขาเปลี่ยนไปหมดแล้ว เปลี่ยนเฟซเบอร์ไลน์คือเปลี่ยนไปหมดเลย ซึ่งเราก็ติดต่อเขาไม่ได้ คือคนคนเนี้ย เราคุยกับเขา เขาพยายามจะเบี่ยงเบนว่า ไม่ใช่เขานะอะไรเงี้ย แล้วคือวันนั้นอะวันที่เราโทรศัพท์หายอะ เราร้องไห้ เราฟูมฟาย เราคิดอะไรไม่ออก เราแบบ ทำไงดีวะอะไรเงี้ย คือมีพี่คนนึงบอกว่า วันที่แกร้องไห้อะเราเห็นคนนั้นนะ แต่เราอะไม่เห็น เพราะว่าคนนั้นอะบอกกับเราว่า วันนั้นเขาไม่มานะ ซึ่งโอเค พอเขาบอกไม่มาปุ๊บ เราก็ไม่ได้สนใจว่าเขา จะมาอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่ตรงกันแล้วอะ แล้ววันที่ โทรศัพท์หายอะ มีคนบอก HR ว่าเจอผู้หญิงเดินออกไป ข้างนอกบริษัท ตอนที่เรา ตอนกลางวันเลย ตอนที่เรามารู้ว่าโทรศัพท์หายอะ ก็เดินออกไปแล้วก็ ไม่ได้ขออนุญาตแบบออกอะไรเงี้ย อยู่ดีก็ออกไปเลย แล้วเรากับพี่คนที่หายด้วยเนี่ย ก็ไปถามรปภ. รปภ. บอกว่าไม่เห็นนะครับ ซึ่งเราก็เอ้ย ไม่เห็นจริงหรอ รปภ.หลายคนเลยนะอะไรเงี้ย 3 คน 4 คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ เฮ้ย โจรมันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะเก่งขนาดที่รปภ.หลายคนหลายตานี่คือไม่เห็นน่ะ แล้วก็วงจรปิดคือทางบริษัทไม่ให้ดู คือ เขาบอกว่ากล้องเสีย คือจบ เราก็เลยขอดูกล้องอื่น เขาก็เลยแบบอ้างบุคคลนึงว่าแบบ เขาไม่ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยHR บอกว่าอีกคนนึงไม่ให้ดู ซึ่งอีกคนนึงที่เขาพูดถึงนี่คือเราก็ไม่เจอเขาเลยไง คือเขาก็ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ให้เห็นน่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้จะทำไงแล้วอะทุกคน ส่วนตำรวจอะเราโทรไปใช่ไหม เขาก็บอกว่า ไม่ได้มีเคสเราเคสเดียว ซึ่งเราก็เข้าใจได้ แบบ คดีเรามันเบาไปสำหรับเขาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้อะนะ แล้วก็โทรไปก็คือติดแต่ไม่รับ ไลน์ไปก็ ครั้งแรกไม่ตอบ ไม่อ่าน แต่ครั้งที่สองอ่านแต่ไม่ตอบ เราจนแบบ เราก็มีความเกรงใจนะเว้ยถึงเราจะแบบเป็นผู้เสียหายเราก็เกรงใจว่าแบบกลัวเขาจะไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็นานๆนานๆทักทีแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยก็ว่าได้อะ แล้วเขาก็ไม่ตอบ แล้วก็หายไปเลย จนแบบทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะพึ่งอะไรได้แล้วอะ คือบริษัทก็ไม่ให้ความร่วมมือ ถึงเจ้าหน้าที่ก็เงียบ แล้วเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะเราถึงเราจะจับพิรุธได้อะเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่มีหลักฐานอะ เราตอนนี้เราพึ่งโซเชียลอย่างเดียวแล้วอะเราแบบ คือแบบอย่างน้อยก็แบบให้เป็นหูเป็นตาอะไรอย่างเงี้ย คือคนคนเนี้ย เรา search Google แล้ว search ชื่อเขาสรุปเจอนะเจอมีคนว่าเคยมีคนประจานตอนปี61แล้วคนที่ปี61เนี่ยเขาแคปจากอีกโพสต์หนึ่งซึ่งอีกโพสต์หนึ่งเนี่ยไม่รู้ตั้งแต่ปีไหนปีก่อนไหนอะไรไม่รู้อะคือเราอะเดาว่าคนนั้นน่าจะทำเกิน5ปีถ้าให้เราเดานะ แล้วคือแบบ มีแบบประจานว่าแบบลักเล็กขโมยน้อย มันไม่ได้ขโมยน้อยหรอก ขโมยแบบทรัพย์สินแบบก็เยอะอยู่นะ แบบขโมยอะเกี่ยวกับขโมยแล้วรู้สึกแบบกับสามีเขาด้วยแต่ว่าของเราอะเนี่ยไม่ได้เจอสามีเขาเจอแค่ตัวผู้หญิง เขาคนเดียว นั่นแหละก็คือมันก็ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าคนนี้แน่นอน และยิ่งเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนไลน์ซึ่งถ้าเขาไม่ได้ ไอ้นี่ของเราอ่ะ เขาจะแบบจะลนทำไม ถูกไหม นั่นแหละคือ เราอยากจะเอาหน้าให้ดูนะแต่แบบ ก็กลัวจะผิดพรบผิดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้แล้วทุกคนเราไม่รู้จะพึ่งอะไรได้ว่ะ จริงๆเราพึ่งโซเชียลอะ พึ่งแบบ มันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนั่นแหละ เพราะว่าคนคนเนี้ย คือชอบทำงานจ็อบ จ็อบขังนางเคยเล่าว่าชอบทำกะกลางคืนเพราะว่า หลบง่าย ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราฟังเราก็ไม่ได้คิดอะไรถูกไหม แต่ พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อ๋อรู้แล้วหลบง่ายคืออะไร แล้วล่าสุดอ่ะ ก็มีคนไปเจอหรือ รู้ข่าวอะไรเงี้ยว่า มีคนโทรศัพท์หายอีกแล้ว แล้วก็ เราเลยคิดว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าคนคนนี้เคยเล่าให้ฟังว่าทำอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็บริษัทที่เราเนี่ยโทรศัพท์โดนขโมยเนี่ย คือก็มีเหตุการณ์ ครั้งของเรา เหตุการณ์ของเราคือครั้งที่3แล้ว อันนี้คนที่รับสมัครงานเขาพูด กล้องเสียงแต่รอบ2อะ แล้วก็เพิ่งเหตุการณ์แบบ2เดือนที่แล้วอะไรเงี้ย เราเครียดมากอะทุกคน คือ เราอาจจะไม่ได้ของก็ได้อะโอเคเราเข้าใจได้ แต่อยากให้จับคนร้ายให้ได้ แล้วตอนนี้คือโจรเกลื่อนประเทศไทยมาก เยอะสุดๆ นี่คือแบบอะไรวะเนี่ย เกลื่อนแบบเยอะมาก ขโมยนี่แบบ โอ้โห มิจฉาชีพเอ่ย ชิงทรัพย์เอ่ย ขโมยเอ่ย เต็มไปหมด แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะโดน แล้วคนที่เราสงสัยเนี่ยคือเป็นคนที่สนิทกับเราด้วยนะ เป็นคนที่มาตีสนิทกับเราตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน แล้ว เราด้วยความที่ไว้ใจอะทุกคน เราไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราได้อะ แต่เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอะ แต่แบบ มันเจ็บใจตรงเนี้ย มันเจ็บใจที่เป็นคนรู้จักอะ แล้วแบบ เราอยากให้จับให้ได้อะคนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้บ้างอะ โอเคทุกคน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราก็จะแบบบอกในเมนอีกทีนะ แต่ว่า <sighs> เครียดไม่ไหวเลย โอเค บ๊ายบาย